Heatsink Deep Cool AG 400 ตัวมีสีมีสันแกะเลย AG 400 นะ มาดูหน้าตากัน Open Box เปิดมา นี่ใหญ่มากแมป ข้างในมีเท่านี้แหละ หมดแล้วกล่องเปล่าแล้ว แกะต่อ มีใบเสร็จ1ใบนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท 1,290 บาท ดูเทียบแล้วแอดไว้ถูกกว่านิดนึง แต่ว่าเขาไม่มีสีดำ backplate นะครับ backplate ใหญ่ทีเดียวนะ backplate ใหญ่ทีเดียวหนาด้วย ต้องเปลี่ยนหลังบอร์ดด้วยเนี่ย ดูท่าละ มาเอกออกมาแล้ว ตรงนี้ดี นี่แปะให้ใหญ่ สายไฟมี2เส้นนะ สายไฟแบบ4 pin ชุดหนึ่งอันนี้ความเร็วพัดลม อันนี้สายของ ARGB นะครับสายไฟงามอ่ะแกะมาตัวหนาทีเดียว คิดหนักเลยเหมือนกัน พอไม่พอเคสกูใส่ได้ไหม นี่อ๋อตั้งได้ตั้งได้ นี่ตั้งให้ดู มิติตัวถังสูงอ่ะความหนา CPU ไปหน่อย สูง 15 รู้เรื่อง 15 นะใบ 12 นิ้วนะครับได้ 12 เซน นะใบเป็น 12 เซนความหนาด้านนี้หนา 7 ประมาณ 7 ไม่ถึง 7 ดี7 เซนอ่ะวันนี้แหละ มี backplate อันนึง อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าเพจมันแล้วมันจะลงไปยังไงค้ำอยู่บนไอ้นี่นะใส่ยังไงล่ะเนี่ยคือน็อตมันเลยมาเยอะ เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนออกมานี่นะเลื่อนออกมาได้ แนวเท่ากันทุกด้านไหมเอ่ยทำอะไรก็มีครั้งแรกเสมอนะชำนาญก็จะน้อยหน่อย อันนี้คือ backplate ข้างหลัง ใส่ backplate แล้วเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือหน้าเพจหน้าเพจเรามาดูกันนี่ sink มันจะอยู่อย่างนี้ถูกไหม sink มันจะอยู่อย่างนี้ ลมดูจากทางนี้จากทางนู้นใส่พัดลมอีกตัวก็ยังได้มิติเนี่ยพัดลมหลังตัวก็ยังได้เพจแล้วต่อไปหน้าเพจนี่ เอาจริงเนี่ยมันค้ำจริงนะเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยมีบูทรองตัวรองช่วยด้วย แล้วคราวนี้ของเราจะเป็นสีดำหรือสีขาวมี8ตัว มันเป็นอันนี้แน่นอนมัวตัวหมดน็อตยาวอยู่น็อตยาวน็อตยาวน็อตยาวใช่แล้วเพราะอันนี้มันมีอันนี้มี8น่าจะเป็นของเรามั้งแล้ว8ตัวนั้นอยู่ตรงจะเสร็จแล้วนะเนี่ย1700นี่1700นี่ ได้แล้วนี่1700สองข้างเท่ากันไหมนั่นแหละใส่ขึ้นบนตัวหนังสือขึ้นบนตัวหนังสือขึ้นบนเดี๋ยวโฆษณาให้ดูเลย1700ปั๊บ พ้นไหม พ้นพ้น อุ้ย ใช้เวลานิดนึงนะ ไขทะแยงมุม ทึมทึมทึม คิวของพระเอกแล้วบอกว่า เอาไว้ก็ได้นี้ไม่ควรอยู่แล้ว PB 2 โวลต์พัดลมพัดลมพัดลมชิปรีมูฟของตัวนี้อยู่นี่โอเคนี่นะสี่เส้นลายไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ใช้อะไรขัดมาไม่รู้ ซิลิโคนเป็นแบบฟอง ให้มาแบบฟองนิดเดียว มันอาจจะมีดีกว่านี้ แต่ว่าเราก็ใช้ของในตู้กันก่อนต้องเล็บปาก กลาง โอเค เทิร์นลงไป ละเดี๋ยวกดได้แรง โอเคครับก็เรียบร้อย เรียบร้อยนะเดี๋ยวยกใส่บอร์ด ยกใส่เคสแล้วก็ไป test กัน เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วใหญ่มาก เฉียดขอบนี่เลยนิดเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเย็นขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็ได้เปลี่ยนเคสอัดชุดน้ำงานนี้ เปิด ทั้งหมดพวกของเคสทั้งหลาย ขอ temp CPU C CPU C แล้วก็สุดท้ายหาโปรแกรมมา burn มัน Cinebench มาเลย เรามาดูว่า CPU clock ตกไหม CPU clock ตกไหมความร้อนจะเกินไหม อ้าวทำไมไม่วิ่งที่ base อ่ะ บูตเลยอ่ะ พาร์ทนะครับ ลุยกัน CPU เผาเป็นร้อยมีใครถึงร้อยไหมเมื่อกี้มี100อยู่5อันถ้าแบบไม่มีใครถึงร้อยอยู่90กว่าได้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ผ่านแล้วนะ101ตัว102ตัว เย็นลงไหมเย็นลงแต่ไม่มีนัยยะครับแดงเถือกทั้งกระดานเหมือนเดิม บูทจบอยู่ที่ 4.6 ไม่ถึง5ไม่ถึง5มากไม่สุด ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะกับตัวนี้นะได้สวยได้ใหญ่ เต็มแต่ไม่ค่อยต่างกับตัวแถมเท่าไหร่เลย ผมพลาดอะไรหรือเปล่า ก็ถือว่า เย็นลงนะ มีร้อยอยู่2ตัวแค่นั้น ตอนแรกร้อยเป็นแถวเลย แต่มันก็บูทไม่ถึง5อยู่ดี บูทได้ 5.1 โอเคจบ